ทำไมกระทรวงพลังงานปฏิรูปเรื่องเกี่ยวกับพลังงานไม่ได้ทำไมกระทรวงพลังงานไม่สามารถในการที่จะลดค่าไฟให้ประชาชนได้ทำไมกระทรวงพลังงานได้แค่ตรึงค่าไฟ แต่ไม่สามารถที่จะตัดค่า FT ออกจากใบบิลค่าไฟให้ได้ แล้วประชาชนจะต้องจ่ายค่า FT แทนอีเศรษฐีพวกนี้ มันเป็นธรรมต่อประชาชนที่ไหนกัน รัฐมนตรีพลังงาน อย่าได้เกรงใจเศรษฐีคนไหน ในเมื่อรัฐมนตรีพลังงานก็เป็นลูกเขยเศรษฐีเหมือนกัน เมื่อคุณพีนะเป็นรัฐมนตรีพลังงาน และไม่สามารถปฏิรูปกระทรวงพลังงานได้ ยังจะต้องเป็นรัฐมนตรีที่ไปเกรงใจพวกเจ้าพ่อพลังงานในรัฐบาลชุดนี้ แล้วไอ้เศรษฐีพวกนั้นก็มองข้ามหัวรัฐมนตรีไปนะคะ ตีกอล์ฟกับเจ้าสัวเทวดาชั้น 14 ที่เขาใหญ่ ปล่อยให้รัฐมนตรีไม่มีกำลังแต่เพียงผู้เดียว พูดคำว่าปฏิรูป แต่มันปฏิรูปไม่ได้ เพราะมีมาเฟียกระทรวงพลังงานขวางอยู่ทุกเม็ดเช่นนี้ บรรดารัฐมนตรีไปเดินเกาะแขนเทวดาอยู่ที่เขาใหญ่ แล้วก็มีภาพรัฐมนตรีบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆ top 10 โคราชทั้งหมดไปกองกันอยู่ที่สนามกอล์ฟเขาใหญ่ แล้วมีบริษัทพลังงานบริษัทหนึ่ง ซึ่งได้สัมปทานตั้งแต่รัฐบาลยิ่งย้วยก็ผูกขาดสัญญาสัมปทานไฟฟ้านั้นจนทำให้ประชาชนจะต้องเดือดร้อนในเวลานี้ไม่มีการปรับลดค่าไฟอย่างที่อีตุ้งติ้งได้ประกาศไป เพราะว่าพ่องนะคะ ดูแลบริษัทพลังงานอย่างดี อยู่ดีกินดีไปด้วยกัน มีแค่พ่องกับพวกบริษัทพลังงานที่อยู่ดีกินดี แต่ทีนี้ประชาชนตอนนี้ตรึงราคาค่าไฟโดยที่ต้องจ่ายค่า FT จนค่า FT นี้เป็นค่า FT ที่จะต้องไปจ่ายนะคะ ค่าไฟที่บริษัทพลังงานมันผลิตมาเกินกำลัง แต่มันอ้างเรื่องสัญญาสัมปทานที่ได้มาตั้งแต่สมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ทำให้พวกกูต้องจ่ายค่าไฟแพงพ่ออีตุ้งติ้งนี่เอง และที่อีตุ้งติ้งไม่สามารถที่จะลดราคาค่าไฟไม่สามารถลดค่าครองชีพไม่สามารถลดหาอะไรได้ตามที่มันประกาศ และไม่สามารถในการที่จะแจกดิจิตอลวอลเล็ตได้ด้วย ก็เป็นเพราะว่าโคตรพ่องมันนี่เอง รัฐมนตรีที่มีอำนาจต่อการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาค อนุทินชาญวีรกูลอยู่ที่เขาใหญ่เช่นเดียวกัน เพราะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงมหาดไทย การไฟฟ้านครหลวงอยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงพลังงาน มีรัฐมนตรีที่เป็นเจ้าแม่โคราชก็ไปยืนอยู่ข้างเทวดาชั้น 14 และข้างเทวดาชั้น 14 ก็มีเจ้าพ่อบริษัทพลังงาน ยืนอยู่ข้างรัฐมนตรีเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีผู้กว้างขวางในวงการพลังงานเก่า สมัยก่อนเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีพลังงาน แต่เป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าพลังงานบ้านกูไม่เคยเจริญไปทางไหน และประชาชนก็ยังใช้ไฟแพง จนกระทั่งมันได้โรงแรมใหญ่โตโอโถงเป็นเจ้าพ่อโคราช มันก็ยังทำให้นะคะผูกขาดมาจนถึงชาติไหนชาติไหนชาติไหนประชาชนก็ได้ใช้ไฟแพง ไม่เคยนะคะได้รับอานิสงส์จากการที่พวกมันเป็นรัฐมนตรีเลย เพราะฉะนั้นนั่นแหละมันรวมหัวกองกันอยู่ที่โคราชทั้งหมดเลย 4 5 6 7 คนอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่อีตุ้งติ้งนะ ซึ่งอยู่เป็นเบื้องหลังของรัฐบาล ยิ่งย้วยมันเป็นคนปล่อยสัมปทาน เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร ตัวพ่อของการจัดการเรื่องนี้คือเทวดาชั้น 14 นั่นเอง การที่เราเนี่ยจ่ายค่า FT เพื่อจ่ายค่าซื้อไฟจากภาคเอกชน แปลว่าเอาเงินประชาชน ไปจ่ายค่าที่พวกมึงไปทำสัญญาขายไฟ จนเกินพิกัดเกินโควต้า แล้วก็ทั้งที่มันก็ผลิตไฟไม่หยุดไม่หย่อนผลิตเข้าผลิตเข้าอยู่นั่น ทั้งที่ประเทศไทยไม่มี capacity มากเพียงพอในการที่จะต้องเอาไฟของมึงเข้ามาในระบบ แต่มึงก็ผลิตอยู่นั่น เพราะมึงจะเก็บเงินจากการไฟฟ้าอยู่นั่น แต่ประชาชนก็จะต้องจ่ายเงินให้กับการไฟฟ้าอยู่นั่น สมควรไหมที่ประชาชนที่จะต้องไปจ่ายเงินค่า FT แทนอีพวกเศรษฐีพวกนี้ ทั้งที่มันเนี่ยนะจะมีพฤติการฮั้วกันหรือไม่อย่างไร กับเทวดาชั้น 14 มาตั้งแต่ไหนแต่ไร จนกระทั่งอีเทวดากลับมาประเทศไทย พวกมึงก็ยังเป็นกลุ่มก้อนขบวนเดียวกัน ที่ยืนอยู่บนหัวประชาชน และที่พวกมึงไม่เคยเห็นหัวประชาชนที่เอาค่า FT มายัดใส่บิลค่าไฟ ให้กับประชาชนชดใช้แทนพวกมึงที่มีความสำลอกสำราญอีตุ้งติ้ง ซึ่งมึงไม่ได้เป็นนอมินี แต่มึงเนี่ยเป็นคอเป็นเอ็นเป็นกระดูกเป็นกระโหลกสันหลัง เป็นโคตรหัวจักหัวใจเป็นตับเป็นม้ามเป็นปอด ของไอ้คนคอร์รัปชันประเทศชาติอย่างทักษิณแซ่อวย ดังนั้นมึงก็คือตัวซวยคนต่อไป มันรวย เพราะมันเก็บเงินค่า FT จากเราไปให้ ไอ้บริษัทเศรษฐีนั่น ถ้าเกิดพวกมึงร่ำรวย แดกไวน์นะ แล้วก็ขายหมู่บ้านที่เขาใหญ่ ท่ามกลางความชิบหายของประชาชน ท่ามกลางการต้องจ่ายค่า FT จ่ายค่าไฟเกินจริงของประชาชน ขอให้พวกมึงนะ ชิบหายอยู่ในกองเพลิง